ผมประท้วง ผู้ที่ลุกขึ้นมาก็คือพี่วิโรจน์แล้วก็ประท้วงท่านประธานด้วย แต่ไม่ยาวหรอกครับเพราะว่า ผมนี่พยายาม ใช้สติของความเป็นผู้แทน ตั้งแต่ท่านหัวหน้าพรรค
เอาข้อไหนก่อน
ฝ่ายค้านอภิปรายท่านประธานฟังผมนิดเดียวครับ
ท่านประท้วงข้อไหนก่อน
ข้อ 9ครับ
ครับข้อ9เชิญครับ
ท่านหัวหน้าเทงลุกขึ้นมาอภิปรายผมก็บอกพวกว่าอย่านะให้เกียรติหัวหน้าพรรคเขา ไม่ได้นะโดยมารยาทคนเป็นหัวหน้าพรรคลุกขึ้นอภิปรายเราต้องให้เกียรติเขา ผมนั่งฟังคุณวิโรจน์นี่ไม่มีคำว่านายกสักคำหนึ่งนายกแพทองธารคุณแพทองธารผมก็นั่งฟัง คุณวิโรจน์ว่าเขาแต่ทุจริตทุจริตท่านประธานเห็นไหมครับ อภิปรายเองก็ยังทุจริตเลยเชิญชวนให้คนมาสนับสนุนเงินสนับสนุนพรรค ตามอะไร
ครับ
129 บริจาคผมก็นั่งฟัง
โอเคครับเดี๋ยวผมนิสัย
และประการที่สำคัญขู่ผมครับตะกี้
ครับ
ท่านประธานเปิดเทปดูก็ได้ครับขู่ว่าถ้าโหวตให้ท่านนายกแพทองธารนี่จะผิดข้อบังคับ ว่าคนที่ยกมือให้นี่ก็จะผิดไปด้วย
ครับ ครับ
นี่กันโชคผมอีกครับผมก็นั่งฟัง วันนี้บอกให้พี่วิโรจน์เนี่ย ใจเย็นลงนิดหนึ่งน้อง
ครับครับ
หรือคุณพี่ที่เคารพครับใจเย็นลงนิดนึง
เอาละจบแล้วจบแล้วท่าน
น่าจะดีกว่านี้
ครับครับ โอเคนะ
ตอนหลังเป็นห่วง
ครับ
เพราะเหมือนกับคนสติแตก
เอาพอละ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 เดี๋ยวพาดพิงไปทั่วเลยพอแล้วครับท่านพอละ พอแล้วครับท่านสมาชิกครับมันเสียเวลามันเสียเวลาเดี๋ยวให้ท่านต่อไปเลยนะครับคือการอยู่ในสภาเนี่ยนะครับมันเป็นตัวตนของแต่ละบุคคลนะครับท่านจะสุภาพไม่สุภาพเป็นเรื่องของท่านนะครับแต่ถ้ามันเกินไปก็ต้องประท้วงนะครับ ประชาชนเขาตัดสินนะครับ ท่านธีรชัยพอแล้วครับต่อเลยครับพอแล้วพอแล้ว ก็เดี๋ยวก็ประท้วงกันอีก เดี๋ยวนะครับเอาท่านธีรชัยก่อนเชิญครับท่านธีรชัยประท้วงข้อไหนครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขอประท้วงผู้กำลังอภิปรายเสร็จสิ้นเมื่อสักครู่นี้ ผมสลับตับฟังมาผมจะข้อ 69เนี่ยนะ เสียดสีมาโดยตลอด ต่อไปนี่นะครับถ้าจะพูดจาอะไรเนี่ย พยายามใช้สมองที่เขาใช้สมองแค่สองซีกเท่านั้นเองหนึ่ง ยกตนข่มท่านด้อยค่าคนอื่น เสียดสีคนอื่น ซีกที่สอง ยกย่องพวกตัวเองและพวกตัวเองเท่านั้นครับ
ครับขอบคุณครับ
เพราะจะเหมาะสมเป็นหัวหน้าม็อบครับคนแบบนี้ครับ
ครับ โอเคนะผม ครับผมวินิจฉัยเลยนะ เอาละ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวผมวินิจฉัยเลย
ท่านประธานต้องวินิจฉัยให้เอาจริงเอาจังด้วยเดี๋ยวมันจะได้ใจอ่ะไอ้เลือกอ่ะ
ครับ
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวผมวินิจฉัยก่อน เดี๋ยวผมวินิจฉัยก่อนนะครับ ก็ ท่านประธานตั้งแต่ท่าน ประธานวันนอร์นะครับมาจนถึงผมเนี่ยผมก็ พยายามที่จะ ตักเตือนท่านวิโรจน์นะครับว่า ควรจะสุภาพหน่อยนะครับแล้วก็ ให้เกียรตินะครับผู้ที่ท่านอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาด้วยนะครับอย่างท่านนายกเนี่ยท่านก็ควรจะให้เกียรติหน่อยนะครับมันออกไปข้างนอกแล้วประชาชนเขาจะมองท่านยังไงนะครับ เอาใครก่อน ท่านวิโรจน์สั้นๆนะครับท่าน ใช้สิทธิ์อะไรครับ
พาดพิงครับ
ผมขอใช้สิทธิพาดพิงตามข้อบังคับข้อที่ 71 ครับก็ผมก็นำเรียนไปถึงทางพี่ครูมานิตนะครับ คือโดยปกติก็ทำงานร่วมกันดี นะฮะผมคิดว่าการพูดถึงเพื่อให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนเนี่ยเข้าใจถึงศักดิ์ศรีของความเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้ผิดข้อบังคับอะไร และอีกท่านหนึ่งครับผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อครับ มาบอกว่าใช้สมองซีกซ้ายซีกขวาสองซีกอะไร ผมก็ยังดีใจที่ผมใช้สมองครับแต่เมื่อกี้คำพูดของท่านเนี่ยมันชัดเจนว่าไม่มีสมองครับ
ครับครับ เนี่ยเขาพาดพิงไปพาดพิงมานะครับ เอาท่านธีรชัยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ถ้าจะต่อล้อต่อเถียงแบบนี้ก็ผมก็ฟังแล้วว่าเขาใช้สมองสองซีก
ครับ
ยกย่องตัวเอง
เอาละ
ดูถูกเหยียดหยามคนอื่น
ครับครับ
ยกย่องตนเองกับพวกเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในด้านอะไรบ้างผมอยากรู้ นอกใช้ปากเป็นอาวุธ
เอาละพอ
ระวังปากด้วยครับ
ท่านประท้วง ครับครับเอาละครับ พอละพอละ ท่าน
นะเดี๋ยวนี้แก่แล้ว ไม่กลัวด้วยไอ้พวกปาก
พอแล้วพอแล้วอ่ะพอแล้วท่านขอบคุณมากครับเชิญครับท่านประท้วงข้อไหน
ครับเรียนท่านประธานครับผมชุติพงศ์วิพิญโยครับพรรคประชาชนครับผมประท้วงท่านประธานข้อบังคับข้อ 9 ให้ควบคุมการประชุมครับผมเห็นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาท่านประธานหันมาเตือนฝั่งผมเตือนผู้อภิปรายอยู่หลายครั้งฝั่งนั้นลุกขึ้นประท้วงซ้ำซากพวกผมก็อดทนฟังว่าจะประท้วงเรื่องอะไรท่านประธานวินิจฉัยแล้วก็ไม่เคารพ ผมต้องเรียนท่านประธานจริงๆนะครับเรื่องเคารพศักดิ์ศรีผู้แทนที่ท่านวิโรจน์พูดก็เรื่องหนึ่ง เรื่องเคารพข้อบังคับก็เรื่องหนึ่งแต่ท่านประธานต้องวางตัวเป็นกลางนะครับการที่ท่านประธานเนี่ยควบคุมโดยการตักเตือนฝั่งผมให้พวกผมถอนคำพูดโดยที่ไม่ตักเตือนฝั่งรัฐบาลเลยเนี่ยท่านประธานกำลังปฏิบัติหน้าที่ไม่เป็นกลางขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ครับขอบคุณครับผมยังไม่เคยให้ถอนคำพูดสักคำเลยนะครับเอาละนะครับก็ ท่านดูต่อไปแล้วกันนะครับต่อไปนะครับท่านชัชวาลแพทยาไทยเชิญครับ
ท่านประธานครับ ขออนุญาต
ท่านทำอะไร
เรียนท่านประธานขออนุญาตหารือเกี่ยวกับการอภิปรายครับไม่ได้จะมีประเด็นต่อเนื่องจากเพื่อนสมาชิกท่านอื่นครับเพียงแต่ เรียนท่านประธานครับผมสรัญ ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทยในฐานะวิปรัฐบาลครับเพียงแต่อยากหารือกับท่านประธานครับว่า ในการอภิปรายเมื่อสักครู่เนี่ยมีการกล่าวถึงชื่อคนนอกเนี่ยจำนวนมากที่ไม่ได้อยู่ในญัตติจึงอยากจะฝากทางสภาครับว่าในรายงานหรือในบันทึกเนี่ยอยากให้รบกวนช่วยดูในส่วนนี้ด้วยว่าให้นำชื่อคนนอกที่ไม่อยู่ในญัตติเนี่ยออกเพื่อความถูกต้องของทางการอภิปรายเท่านั้นครับท่านประธาน
ครับ เวลาเขาเอ่ยชื่อคนนอกก็เขาก็ต้องรับผิดชอบเองนะครับท่านประธานวันนอร์ก็อ่านข้อบังคับให้หมดแล้ว เอาครับเชิญท่าน
ท่านประธานครับ
ชัชวาลแพทยาไทยพอแล้วครับท่านประธานพอแล้ว มันหมดเวลาไปเยอะแล้วเชิญครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายชัชวาลแพทยาไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต7พรรคไทยสร้างไทย วันนี้ ผมขอลุกขึ้นทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรฝ่ายค้าน ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรตามรัฐธรรมนูญในมาตรา 151 โดยผมเห็นว่า นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นผู้มีพฤติการอันไม่อาจไว้วางใจ ให้บริหารราชการแผ่นดิน ในฐานะนายกรัฐมนตรีได้อีกต่อไป ซึ่งสอดคล้องกับญัตติ ของผู้นำฝ่ายค้าน ที่สมาชิกพรรคร่วมฝ่ายค้านได้ร่วมลงชื่อ ใน